ถ้าโดนฟ้องล้มละลาย
อืม
นะฮะจะไม่สามารถทำงานในระบบได้จริงไหมครับ หมายความว่าทำงานเป็นพนักงานประจำอะไรเงี้ยเหรอ
อืม
อ๋อและบัญชีก็จะใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับระหว่างนั้นจะมีวิธีหาเงินยังไงบ้างครับ
คือผมตอบมุมกฎหมายก่อนนะ
ครับ
คืออย่างนี้ครับบุคคลล้มละลายเนี่ยสิ่งที่คนจะต้องเข้ามาก็เรียกว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์
ครับ
เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยกฎหมายกำหนดเลยว่าหน้าที่ต้องเข้ามาดูแลการใช้จ่าย
อืม
มาดูแลเรื่องของวิธีการกินอยู่ต่าง
ครับ
ๆแน่นอนว่า คุณหาเงินอะไรทำอะไรไม่ได้
อือหือ
นะครับ
อืม
เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะมาดูแลคุณ ดังนั้นแล้วคุณจะไปทำงาน เขาจะจ้างคุณเหรอ หนึ่งนะ
ด้วยประวัติเนาะ
ประวัติเป็นบุคคลล้มละลายคำว่าล้มละลายเนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่ ความหมายล้มละลายทางการเงินคืออะไรพี่หนุ่ม
ล้มละลายก็คือเนี่ยแหละมีหนี้แล้วชำระไม่ได้ไง นะฮะจนถูกฟ้องอ่ะ
เหมือน คือถ้าเกิดตามกฎหมายล้มละลายคืออะไรคือมีหนี้บุคคลจะเกินกว่า1 ล้านบาท
ครับแล้วก็ชำระของไม่ได้
นะครับ คือพูดง่ายๆก็คือบุคคลล้มละลายมันก็มีประวัติแล้วคุณจะไปทำงานได้ยังไง
อือหือ
เอาสมมุตินะเอาพูดแบบผมขออนุญาตแนะนำเลยดีกว่านะ
ครับได้ครับ
สมมุติว่ามีบริษัทไหนเขาจะเปย์เงินสดให้คุณก็โอเค
อ่ะ ก็เป็นทางนั้นแหละ
ก็เป็นทางนั้นเช่นคุณไปจ้างเขาเป็นจ็อบไปจ็อบแล้วคุณได้รับเงินสดมาไม่มีใครรู้คุณก็ทำไป
ครับ นะนี่อุ๊บอิ๊บนะ
นี่อุบิบเลยอุบิบเลยจริงๆอุบิบเลยจริงๆอุบิบเลยจริง
เพราะผมเข้าใจคือถ้าตามนั้นมันก็แรงอยู่ว่าโอ้โหรายได้อะไรต่างก็จะต้องถูกยึดอะไรทั้งหมดนะแต่ผมก็เข้าใจไงว่าในชีวิตจริงก็มีที่ผมเคยเจอก็คือก็จ่ายเป็นเงินสดได้รับจ็อบอะไรกันไปก็พอจะมีกินใช้
งั้นก็ปิดตาข้างก็ไม่ว่ากันนาย
ตามเรื่องอ่ะนะฮะมันก็ต้องมีบ้างอ่ะอันนี้เข้าใจได้นะครับ
คือถ้าเกิดนายจ้างเขายอมโอเคคุณยังมีความสามารถคุณยังเป็นคีย์แมนของเขาก็โอเค
ครับ อืม
แต่อย่างนี้ครับพี่หนุ่มกรณีการปลดจากบุคคลล้มละลาย
ครับ
กฎหมายกำหนดให้ว่าผม จำคร่าวๆว่า3 ปี
3 ปีครับผม
ถูกท่าน
ครับใช่ใช่ครับ
ถูกนะครับ 3 ปีหมายความว่าการรายงานตัวเนี่ยต้องเป็นกู๊ดบอย มารายงานตัวทำประวัติลำต่างๆนานาไม่ใช่ว่าเวลา3
อืม
ปีแล้วมันจะปลดอัตโนมัติไม่ใช่นะ
อ๋อ มาพบมาเจอมารายงานตัว
คุณอย่าลืมนะบุคคลล้มละลายเนี่ยจะต้องมารายงานตัวต่อเจ้าพนักงานตามระยะเวลาที่กำหนด
ครับ
ถ้าเกิดเพิกเฉยเขาจะลงประวัติไว้
อืม
หากเกิน3 ปีแล้วคุณเป็นคนดีคุณมารายงานตัวพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ จะรายงานไปยังศาลล้มละลายกลางล้มละลาย
อืม
เพื่อที่จะเพิกถอนให้คุณ
อืม ครับผม
ดังนั้น3 ปีที่ปลดล้มนี่ไม่ใช่อัตโนมัติไม่ใช่อัตโนมัตินะพี่ไม่ได้อัตโนมัติ
ครับ นะฮะ